คุณพ่อจะมีปัญหาเรื่องข้อเข่าอะค่ะ ก็คือขาจะบวม ก็คือบวมหนักมาก หนักมากจนไม่สามารถเดินขึ้นบ้านได้ ไม่สามารถขับรถได้นะคะ ก็คือด้วยความเป็นลูกคือเห็นแล้วก็สงสารก็พาไปหาหมอ ไม่ว่าจะเป็นหมอปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาต้ม พาไปนวด แผนโบราณ แผนปัจจุบันนะคะ ท่านก็ไม่ดีขึ้น ก็คือเป็นเป็นหายหายๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เป็นมาตลอดระยะเวลา 5 ปี ใช่ค่ะ
5 ปีเชียวเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จนมาเจอกับผลิตภัณฑ์ค่ะที่ชื่อว่าเฟล็กแต่ตอนแรกก็คือพ่อไม่เชื่อ เพราะหามาทุกหมอแล้วทานยามาทุกอย่างแล้วก็คือไม่ดีขึ้น แต่แค่ซองเล็กๆ เหมือนขนมอะค่ะท่านก็ไม่เชื่อก็ปิดใจไม่ยอมทาน จนต้องไปเขียนหนังสือขอร้องกันเลย ก็เลยไปตั้งผลิตภัณฑ์ให้ท่านหน้าห้อง2กล่อง แล้วก็ขอร้องให้ทานค่ะ ท่านก็ยอมทานก็คือทานวันละ1ซองอะค่ะ ก็ทานไปทั้งหมด2กล่องก็ใช้ระยะเวลา2เดือน แล้วท่านก็มาเคาะประตูห้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ที่มาวางให้พ่อน่ะตอนเนี้ยพ่อปกติแล้วหายดีแล้วดีขึ้นแล้วไม่เจ็บขาก็ไม่บวมอะค่ะ แล้วก็ขับรถได้เดินขึ้นลงบ้านได้เองเป็นปกติเฟล็กสุดยอดมากๆ